โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดอีกหนึ่งลำคิววันนี้นะครับเป็นของเจ้า Forza 350 Big Scooter Touring และก็เป็นรถที่ใช้งานขับขี่ในเมือง ได้เป็นอย่างดี เป็นที่นิยมยอดขายถล่มทลาย นี่เลย ตอนนี้ก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายนนะ ก็ถือว่าไม่น่าจะขาดแคลนแล้วนะฮะสำหรับบางที่บางศูนย์เนี่ยนะครับเขาจะมีรถ ให้สามารถที่จะรับได้เลย ก็อาจจะต้องออกไปศูนย์แบบรอบๆเมืองกันหน่อย นี่เลย คันนี้ก็ถือว่าเป็นชุดรับขวัญอีกหนึ่งชุด นะครับ คันนี้เป็นสีแดงเลือดหมู ดูรอบๆก่อน นี่ฮะ ฟืบ ฟืบ นี่ฮะ ดูรอบคันก่อน โจทย์สำหรับคันนี้นะครับ ก็คือต้องการใช้งานในเมืองเป็นหลัก แล้วก็ จะมีโอกาสได้ขับขี่ออกไปท่องเที่ยวบ้างนะครับ ในส่วนสำคัญคือชุดปี๊บหลังเนี่ย ต้องการเหลือเกินที่จะให้ หวานใจสั่งให้หวานใจ นะครับ ได้นั่งอย่างสะดวกสบาย นี่ มาพร้อมกับที่พักแขน นุ่มๆ ใช้งานได้จริง แบบนี้เลย ดูมิติรอบๆก่อน ด้านหน้าครับ โอเคสำหรับชุดรับขวัญชุดนี้นะครับ เราจัดใส่อะไรกันเข้าไปบ้าง ลูกค้า สั่งอะไรเข้าไปบ้าง มาไล่เรียงกันดูนิดนึง อย่างแรกที่เห็นถือว่าเห็นชัดๆ แล้วก็เป็น สิ่งแรกที่ถือว่า มันช่วยป้องกันแล้วกันนะครับ ช่วยป้องกันชุดสี ได้เป็นอย่างดีนะครับ Crash bar ตัวนี้เป็น lower crash bar นี่ฮะ lower crash bar เป็นงาน สั่งทำนะครับ สำหรับ Forza 350 โดยเฉพาะ โดย PANTHER นะครับ ตัว Crash Bar PANTHER ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2นะเอาเข้าไปดูใกล้นิดนึงครับ เป็นเวอร์ชัน2นะครับ สินค้าตัวนี้ไม่ได้ผลิตในประเทศจีนนะ ผลิตในประเทศไทย โรงงานอยู่แถวงามวงวานก็คือร้านเรานี่แหละนะครับ PANTHER เราทำให้นะครับ ตรงรุ่น นะครับ ตอบโจทย์ใคร ตอบโจทย์ของกลุ่มที่ ไม่ได้อยากได้ Crash Bar แบบเต็มๆ เหมือนของ SRC นะครับ SRC อาจจะCrash Bar SRC ที่เราขายอยู่ประจำเนี่ย ถือว่าเป็นสินค้าขายดีนะครับ อาจจะเรียกว่า มันดูออกแนว adventure หน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าสายเมืองเนี่ยอาจจะชอบแบบตัวเรียกว่าตัว lower แบบนี้นะครับ ที่ไม่ต้องขึ้นไปข้างบน แต่ยังคงความแข็งแรงไว้เยอะเลยทีเดียวนะครับ โดยที่ตัวขายึดตัวนี้ฮะชิ้นนี้ นะครับ 1 2 3 จุด 3 จุดนี้นะครับ เราเพิ่มความหนาของชิ้นงาน นะครับ เพิ่มความหนาของชิ้นงานตรงบริเวณนี้ ให้หนาขึ้นและกว้างขึ้นนะครับ เมื่อเวลาเราจับรถนี่ฮะ จับ crash bar แล้วโยกเนี่ย มันสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งกับตัวรถได้เลย ในขณะที่จุดยึดทั้ง 3 จุดเป็นจุดยึดเดียวกับโครงรถโดยมาตรฐานถือกล้องเอียงเปล่าถือกล้องเอียงเปล่าอย่าให้เอียงเดี๋ยว เวลาลูกค้าดูเพื่อนๆดูนี่ นะ เวลาที่เราติดตั้งสามารถติดตั้งได้โดยที่เราสามารถที่จะ วางอยู่ใต้แผ่นพื้นวางเท้าแบบนี้ได้เลย กรณีที่เราไม่ได้ใช้แผ่นพื้นวางเท้าแต่ง นะครับแผ่นพื้นวางเท้าเดิมก็อาจจะมี เรียกว่า มีรอยขึ้นมาบ้างนิดหน่อย แต่ไม่ได้ถือว่าดูน่าเกลียดอะไรแต่อย่างใดนะครับ มาพร้อมประกับกันสไลด์ข้างละ1จุด นี่ฮะประกับกันสไลด์ข้างละ1จุด สวยงาม เรียบหรูอบ powder coat ให้อย่างดี นี่ฮะที่สำคัญคือ crash bar ของ Panther รุ่นนี้เนี่ยเรามีประกันให้ 3 ปีเลยทีเดียว ดูที่ crash bar ไม่ต้องดูหน้าพี่นะครับ นี่เป็นน้องใหม่นะครับ เพิ่งมาถือกล้องให้โอกาสน้องเขาหน่อยนะเพื่อนนะ <laughs> นะครับ พยายามดูที่สินค้าไม่ต้องมาดูหน้าพี่นะ ตัว crash bar มีประกันให้ 3 ปี นะครับ ก็สามารถที่จะเรียกว่าใช้กันได้อย่างสบายใจแล้วก็ ใช้กันไปยาวๆอ่ะ ยังมีพื้นที่ในการติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ ได้ 2 ตำแหน่งคือตำแหน่งนี้และตำแหน่งด้านล่าง นี่ฮะ ถัดมาข้างบนครับขึ้นข้างบน ที่คอนโซลบนเนี่ยลูกค้าเลือกใช้เฉพาะของที่จำเป็นนะอย่างแรกก่อนเลยฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็น เราเรียกว่าตะขอแขวน robot นะครับของ GTR เขาตะขอแขวน robot ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นงานอลูมิเนียม CNC เท่ๆนะครับมาพร้อมกับตัวบูทนะครับแล้วก็น็อตสแตนเลสแท้ๆแบบนี้เลย นี่ฮะ มีแล้วชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะ สามารถที่จะแขวนถุงกงถุงแกงแขวนถุงซื้อของอะไรก็แล้วแต่สามารถที่จะแขวนได้เลย แข็งแรงที่สำคัญที่ผมชอบงาน GTR อย่างหนึ่งทั้ง Revolution แล้วก็ GTR คือตัวสีของเขาที่เขาทำสีมาให้เนี่ย สีมันไม่ได้ซีดง่ายนะครับ ไม่ซีดง่ายเลยนะนี่ โอเค ถัดมาครับ ถัดมาอ่ะเดี๋ยวก่อนเราไปนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้ครับเราเรียกว่า อะแดปเตอร์ชิ้นนี้นะครับ เราเรียกว่าอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ มันคืออะแดปเตอร์ที่วางแก้ว สำหรับเพื่อนๆที่ถามมานะครับ เราขายเป็นชุดนะ เราขายอะแดปเตอร์ที่วางแก้วพร้อมกับที่วางแก้วปรับระดับแบบนี้ เป็นงานของ PANTHER ครับนี่ฮะตัวนี้ปรับได้กว้างเลยดึงออกมาได้กว้างเลยนะฮะสามารถที่จะใส่ก้นแก้วเยติได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ขวดน้ำได้ที่สำคัญคือชุดนี้เนี่ยนะมันแข็งแรง ไม่สั่น นะครับไม่สั่นใช้เหล็กหนาอย่างดีนะครับอบสี powder coat ให้อย่างดีมาพร้อมกับตัวบูทรองแล้วก็ น็อตสแตนเลสนะครับแท้ๆนะครับติดตั้งอยู่ฝั่งขวานะครับหรือใครอยากได้ฝั่งซ้ายก็สามารถสั่งได้นะครับว่าจะสั่งฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานี่เลย นะครับติดแล้วชีวิตก็จะดีขึ้นนะครับเวลาเลี้ยวก็จะไม่ติดชุดสี นะครับสำหรับที่วางแก้วชุดนี้นะฮะ ถัดมาคอนโซลกลางนะครับคอนโซลกลางลูกค้าเลือกใช้เป็นชุดยึดโทรศัพท์กลางแฮนด์เราเรียกว่าบาร์กลางแฮนด์นะครับตัวบาร์กลางแฮนด์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นงานของ Revolution นี่ฮะ Revolution เมื่อมีบาร์กลางแฮนด์แล้วนะครับลูกค้าเลือกสั่งชุดยึดโทรศัพท์ของ Peak Design ชั่วโมงนี้เป็นใครไม่ได้เลยต้องเป็นเขาเลยครับ Peak Design สวยหรู ทนทานแข็งแรงแล้วใช้งานได้จริงนะครับสั่งเพิ่มเติมก็คือชุดชิ้นนี้เราเรียกว่าอันนี้เป็นโทรศัพท์ของทางร้านแปะให้เป็นตัวอย่างนะครับชิ้นนี้เราเรียกว่าอะแดปเตอร์แปะหลังเคสอะแดปเตอร์ตัวนี้ฮะเป็น Universal ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกาว2หน้า 3M อย่างดีนะครับแปะ วัสดุเป็นเคสหนังผิวแนะนำเป็นเคสแบบ hard case ผิวหลังเรียบนะครับแล้วก็แปะเข้าไปแล้วเราก็ใช้งานได้เลยแบบนี้ สะดวกมากๆนะครับเวลาออกดึงไม่ออกนะครับมาตัว Peak Design เขาจะมาพร้อมกับตัวกันสั่น เขาจะมีลูกยางกันสั่นรอบเลยนะครับแล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยเราจะต้องกดปุ่มไม่ว่าจะเป็นปุ่มข้างฝั่งไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายนะครับต้องกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้โทรศัพท์เขาหลุดออกจากตัวนะครับตัวของเขาเนี่ยจะมีแม่เหล็กเพื่อที่จะมาดูดเหล็กบริเวณนี้ นะครับนี่เลยจะวางแนวนอนก็ได้ นะครับหรือจะวางแนวตั้งก็ได้แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบเลย ใช้งานสะดวกจริงๆที่สำคัญคือ Peak Design เนี่ยเวลาผมใช้เนี่ยนะ สมมุติโทรศัพท์ผมเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋ากางเกง แล้วเวลาขับขี่ออกไป ไม่ได้วางโทรศัพท์นะครับไม่ได้วางโทรศัพท์แต่บังเอิญขับขี่ไปเนี่ย มีคนโทรเข้ามาพอดีนะครับเมียโทรตาม แต่พอเมียโทรมาไม่รับไม่ได้มันเรื่องใหญ่มากนะครับถ้าไม่รับโทรศัพท์เมียนี่เรื่องใหญ่มากเราก็จะต้องเอาโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋ากางเกง นะครับแล้วก็ถ้าเป็น ชุดยึดโทรศัพท์อื่นๆเนี่ยอาจจะต้องจอดรถเล็งหรือทำอะไรก็แล้วแต่แต่สำหรับ Peak Design ไม่ต้องเลยครับหยิบขึ้นมาปั๊บโยนเลย แค่นี้จริงๆ แบบนี้เท่านั้นนะครับ หรือจะใส่แบบนี้ก็ได้ แค่นี้จริงๆ แข็งแรงมากนะครับอ่ะ แล้วเขาก็จะมีลูกเล่นอีกของเขาอีกหลาย item เลยนะ ลูกเล่นของ Peak Design เขาสามารถสั่งกันได้นะครับปึ๊บ วางไปให้ เชิบถัดมาครับ อ่ะสำหรับ คนที่ รู้สึกกังวลเวลาต้องจอดรถ Forza ซึ่ง มือใหม่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่า Forza เขาหนักน้ำหนักตัวเขาเยอะนะครับ แล้วเวลาจอด ขาตั้งคู่ก็รู้สึกว่าเป็นอุปสรรคนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เราจะแนะนำตัวเหยียบ เราเรียกว่าตัวครอบเหยียบขาตั้งคู่ งานนี้เป็นงานของ GTR นะครับ พอเราใส่แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเหยียบได้เต็มเท้าขึ้นแล้วก็ไม่ลื่นนะครับ เพราะเขาจะบากเขาจะทำสไลด์มาให้สวยงาม แล้วก็มันกันลื่นได้ด้วยนะครับ เวลาเราติดตั้งแล้วเนี่ยมันเหยียบเต็มเท้าขึ้น นี่ เทคนิคนะครับในการที่จะตั้งขาคู่ให้กับเจ้า Forza 350 นะครับสำหรับมือใหม่นะครับอ่ะด้านนี้ครับ นี่ ผมจับแฮนด์ไว้มือเดียวนะครับ แล้วว่าผมบีบเบรกไว้หน่อยนึงนะครับมือขวาครับ มือขวาครับพี่เก่ง มือขวาจับไว้ที่กันตก ไม่ต้องออกแรงนะแค่จับประคองรถเฉยๆในขณะที่เท้าขวาของผมเนี่ยนะวางอยู่บน ตัวขาตั้งคู่นะครับ ปล่อยให้ปลายเท้าเนี่ยหันไปทางท้ายรถแบบนี้ นะครับ โดยที่ผมไม่ออกแรงที่แขนเลย ผมจะออกแรงที่ต้นขาตรงนี้นะครับ แล้วก็ถีบ ออกแรงถีบส่งไปตรงนี้ one two three <laughs> พอดีพื้นเป็นเหล็กนะครับก็เลยสไลด์ แต่ถ้าพื้นเป็นปูนไม่สไลด์นี่ฮะดูอีกทีนะ เหยียบ นะครับ ตั้งขาคู่ จับประคองนะครับ แล้วก็ถีบตรงนี้ เท่านี้เลย ง่ายๆลองฝึกกันดูนะครับ มีตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยทีเดียว รายการถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของชุด โช้คหลังก่อนช่วงล่างก่อนดีกว่า ช่วงล่างนะครับ ลูกค้าเลือกใช้ โช้คหลังเป็น Profender รุ่นนี้เป็น X Series นะครับ Profender X Series มาพร้อมกับ Sub Tank ปรับได้ 3 จุด นะครับ จุดที่ 1 ก็คือ นี่ฮะ compression บริเวณนี้ จุดที่ 2 ก็คือปรับ preload และจุดที่ 3 ก็คือ rebound นี่ฮะ ปรับได้ 3 จุดโดยตรงนี้กับตรงนี้สามารถที่จะหมุนด้วยมือ แต่ถ้าจะปรับสปริงเนี่ยเราต้องใช้เครื่องมือที่เขาให้มาด้วยนะครับสำหรับการปรับแต่งโช้ค Profender ถ้าใครอยากเจาะลึกอยากดูเต็มๆนะครับทักเข้ามาส่งข้อความมาได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งตัว เรียกว่าเป็นลิงก์นะครับที่เรารีวิว Profender ไว้ให้แบบเต็มๆนะครับแบบนี้เลย อ่ะเมื่อใส่โช้คหลังโช้คแต่งแล้วเนี่ยนะครับออปชั่นเสริมพิเศษก็คือเรื่องของตัวครอบน็อตล็อกโช้คนะครับครอบน็อตล็อกโช้คกันขโมย มาช่วยถ่วงเวลามิจฉาชีพได้หน่อยนะครับ อ่ะ คันนี้สั่งชุดอัปเกรดโช้คหน้าด้วยจัดการให้เรียบร้อยแล้วแต่มันมองไม่เห็น นะครับมันมองไม่เห็นมันจะเป็นไส้สปริงอัปเกรดนะครับนี่ฮะอยู่ข้างในนะครับจัดการปรับแต่งให้เรียบร้อยแล้วเพื่อที่ จะต้องบรรทุกน้ำหนักเพิ่มเติมคันนี้เนี่ยโจทย์ก็คือเขาต้องการบรรทุกน้ำหนักมากกว่า200กิโล นะครับมากกว่า200กิโลโจทย์มาแบบนี้ครับ ปี๊บหลัง ลูกค้าเลือกใช้เป็น PANTHER นะครับขนาดความจุ 65 ลิตร สั่งติดตั้งเป็นตัว option full option นะครับติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยเบาะพิงของ PANTHER ดูด้านในดูด้านหน้านิดนึง นะครับก็จะมาผม2ชิ้นแบบนี้เลยนี่ฮะ บนล่างนะแล้วก็ติดตั้งที่พักแขนที่พักแขนวัสดุก็จะเป็นยาง นิ่มๆแบบนี้นี่ฮะ พักได้จริง นะครับพักแขนได้จริงจำเป็นจะต้องเจาะรูนะครับตรงที่พักแขนจะเป็นต้องเจาะรูทั้งหมด4รูนะครับข้างละ4รูด้วยกัน ตั้งเรียบร้อย เวลาไม่ใช้ก็พับเก็บแบบนี้เวลาใช้ก็เอาลงมาแบบนี้นะครับถามว่า เวลาพับเดี๋ยวนั่งให้ดูนิดนึงปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ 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 นี่เลย หลับได้เลยนะครับก็สามารถที่จะใช้งานแล้วก็เอาไว้พักแขนได้นี่แบบนี้ แต่ไม่แนะนำให้เท้าแบบเอาลงน้ำหนักมากเกินไป ตัวปี๊บบน 65 ลิตร PANTHER ติดตั้งอยู่บนแหลกท้ายนะครับเป็นอลูมิเนียม CNC ของ Revolution นี่ฮะติดตั้งเรียบร้อย โดย เวลาที่เราจะติดตั้งแหลกท้าย Revolution จำเป็นต้องเปลี่ยนชิ้นนี้ครับชิ้นนี้เราเรียกว่ากันตก หรือศัพท์ทางราชการของ Honda เรียกสิ่งนี้ว่า เหล็กจับหลังนะครับถ้าสมมุติเราจะไปเสิร์ชค้นหา อะไรชิ้นเนี้ยมันเรียกว่าเหล็กจับท้ายเหล็กจับท้ายเบาะหรือเรียกว่าเหล็กจับหลัง ใน Honda จะเขียนว่าเหล็กจับท้ายเบาะ นะครับต้องเปลี่ยนเป็นของ Forza 350 เนื่องจาก Forza 300 เนี่ยเขาเป็น วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ มันรับน้ำหนักไม่ได้แล้วมันไม่มีรูนี่ ในส่วนของตัวปี๊บ ความจุ 65 ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้2ใบ แบบนี้เลยนะครับกุญแจจะให้มา2ดอก นะแต่ใช้จริงใช้แค่ดอกเดียวนะอ่ะเดี๋ยวลองใส่ปึ๊บ เวลาที่เราจะเอาตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับเราก็ ล็อกก่อนล็อกปี๊บก่อน นะครับอ่ะกดล็อกครับ กดสลัก safety ตรงนี้ เนี่ยสลัก safety นี้กดนะครับชุดล็อกมันจะถูกปลดออกมาจากถาด เก็บชุดล็อกก่อนครับปึ๊บนี่ แล้วก็จับตัวปี๊บให้มั่นคงดึงถอยหลังตรงๆเลย ทางนี้ครับ ตัวถาดของ PANTHER จะให้มานะครับเป็นถาดตรงรุ่นของ 65 ลิตรนะครับวางอยู่บน rack อลูมิเนียม CNC ของ Revolution เรียบร้อยแบบนี้เลย ยึดน็อตข้างล่างดูข้างล่างนิดนึงครับ ยึดน็อตโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กบิดนกให้มันดูเกะกะสายตาเลย สวยๆเนียบๆแบบนี้เวลาใส่นะครับ เราก็ให้ตัว ชุดปี๊บเนี่ยเดือยทั้งหมด4รูเนี่ยนะครับมันเข้าไปที่หมุด4หมุดตัวนี้พร้อมกัน วาง เล็งนิดนึงครับ แรกๆเราจะต้องเล็งนิดนึงแต่หลังๆไปก็จะชินนะครับ4หมุดเข้าพร้อมกันเอาปี๊บไปข้างหน้านิดนึง ครับ ลองจับดูครับ ขยับดูเข้าที่แล้ว กดสลัก safety ลงมาให้ชุดล็อกตรงนี้มันลงมาเกี่ยวกับถาดแล้วดึงสลักนี้กลับ สิ่งสำคัญ ย้ำกันอีกรอบนึง ชุดล็อกตัวล่างจำเป็นต้องล็อกตลอดเวลานั้นด้วยนะต้องล็อกตลอดเวลากันเขาดีดตัวบางจังหวะที่เราขี่ไป ตกหลุมนะครับชุดล็อกอาจจะดีดตัวได้ถ้าเราไม่ล็อกครับ เปิดตัวบนก็ใช้กุญแจดอกเดียวกันนั่นแหละล็อก หรือปลดล็อกกดสลัก safety นะครับ ดึงตะขอเกี่ยวออกจากชุด ล็อก แล้วเปิดฝาแบบนี้ นี่เลย โอเค ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานตอบโจทย์การเดินทางนะครับแล้วก็ เป็นอะไรที่ทำให้การขับขี่ Forza350 ได้สนุกขึ้นนั่นเองนะครับทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนนะ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตอีกทีแต่ชุดนี้นักชุดนะครับ อะไรทุกชิ้นของแต่งทุกชิ้นที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับรีวิวไปเมื่อกี้นี้เดี๋ยวจะใส่ราคาแต่ละชิ้นมาให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยนะครับขอบคุณทุกคนครับผมมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ